โอ้ โอ้โอ้โอ้ เก็บของ ว่ามันโอเคไหมนะครับซ้ายขวาขวาซ้ายกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามนะครับ บางทีมันดูดก็ ดีขนาด ครับโอ้ยหมดกัด โอ้ ครับพี่น้องครับก็สวัสดีนะครับเด้อผมพานผึ่งพงตะซานประแดกนะครับพานชลาหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีพี่น้องกำลังจะเฮ็ดคบเอาผึ่งนะครับเห็นผึ่งตามมาจากหนองน้ำนะครับแต่ว่า มันยังไงล่ะครับ ต้องดังไฟก่อนเพราะว่าถ้าไม่ดังไฟอยู่ไม่ได้นะครับยุงมหาศาลยุงโคตรมากนะครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ควรจะไปถูกผึ่งเด้อผึ่งกี่แตกใส่นะครับเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นกำลังใจสะดวกช่องทางใดก็เรียนเชิญนะครับจะเป็น Facebook กับพานผึ่งพงทศานประแดกนะครับหรือว่าจะเป็น YouTube ก็กินเกสรป่านะครับฝากพี่ฝากน้องไปกด follow ที่ทาซานประแดกแฟนเพจเดี๋ยวเฮ็ดครบแล้วเขาไปเบิ่งกันนะครับว่ามันที่พอได้ลังได้น้ำบ่นะครับน้ำบ่ต้องหวังนะครับอยากได้ลังนะครับเท่าใดก็บ่พอขาย สุดยอด แตกแล้วพี่น้อง แตก โอ้ยใหม่พี่น้อง มันเต็มดีเลย ผึ้งใหม่ได้ลัง โอ้น้ำ ไม่มี ได้ลังก็ยังหนีโอ้โหโอ้โหไอเลิฟยู ทิ้งเชือกพี่น้อง ที่ลงยาก ไฟนะ หามีดไม่เห็น น้ำไม่มีไม่มีน้ำ ที่จริงผึ้งรังน้อยด้วยแหละพี่น้องเอ้ย ครับพอได้อยู่ ความจริงผึ้งมันก็รังน้อยด้วยนะครับ ติดซ้ายติดขวาเนาะ ฟันค้นขึ้นสูงไม่เป็นเลย ใส่ถุงถนอม สักหน่อยของหายาก เอาละพี่น้อง ผึ้งเข้ามาหลายทางอยู่ครับ อืม อ่ะโอเคพี่น้องไป พี่น้องใส่ถุงเรียบร้อยน้ำไม่มี หนักดีนะครับผึ้งงาน หนักดีขนาด โอ้ย ไปพี่น้องไปกันต่อ ต้นเก่าคอนเดิม อืมครับขึ้นไปชมข้างบนเลยดีกว่านะครับมันจะค่ำเวลามันน้อย พี่น้องทอยถึงรังปกนะครับ เออหลายตัวเติบนะครับผึ้งน่าจะทำรังไม่สมรัง นะครับรังใหญ่ด้วย อ่ะพี่น้องนะ เดี๋ยว อู้ อู้ใส่นี่นะครับ โอเคอยู่นะครับพอได้ โอ้ น้ำไม่มีครับพี่น้องเลย มีแต่ขี้ม้วน โอ้ อู้ อ๋อ บ่ได้ครับผสมผสานพี่น้อง บ่เอาก็บ่ได้ดอก บ่เอาก็หายครับค้นหาอู้ยเด่น บ่ต้องถาม ค้นหาผึ้งหลายบัวเต็มป่าเต็มโคก นะครับมีแต่เทียนเทียน สุดยอดสุดยอดทั้งนั้นแหละ เอาเชือกมาบ่ล่ะเออเอามาอยู่ เดี๋ยวหย่อนเชือก โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถอยก็ถอดบ่ได้ ครับ ลืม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 เลย อู้ ครับสุดยอด ลง มาดุ ฮู้ ครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เก็บของ ฮู้ครับพี่น้อง ต้องมาก่อนนะครับทอยยังถอดไม่ได้เลยเหลืออยู่ โอ้ นะครับร่วงด้วยเลยด้วย ประมาณห้าหกตัวนะครับเออพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บนะครับ โอ้นะครับขาลงสุดยอดนะครับขาขึ้นไม่เท่าไรถึงรังก็ยังเฉยๆ ขาลงโอ้จิบดีมาส่งหน่อยนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อเป็นกำลังใจมือนี้ก็ค่ำแล้วมืดแล้วนะครับพานผึ้งพงทศานประแดกยังบอกพี่น้องนะครับทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้นะครับก็พานผึ้งพงทศานประแดกดีครับทาง เฟซบุ๊ก หรือว่าถ้าทางอันจังไดล่ะ อัน ทาง YouTube ก็กินเกสรปลานะครับไปกด follow ทั้งอันทาซานประแดกแฟนเพจยังบอกพี่น้องมื้อนี้เป็นอันว่าสวัสดีครับ